ครับถัดไปครับโอเค Increase Magic Hair นี่คือแบรนด์แล้วก็สินค้าของเรานะครับ Increase Magic Hair คืออะไรครับ Increase Magic Hair นะครับคือสินค้านะครับที่ช่วยเรานะครับมันคือเซรั่มทุกคนครับมันคือเซรั่ม ที่บำรุงผมนะครับมันคือเซรั่มบำรุงผม และวันนี้ครับใครที่มีปัญหาผมล้านใครที่มีปัญหา เส้นผมไม่แข็งแรงหัวเถิกหรืออะไรแบบนี้ครับตัวนี้นะครับจะช่วยคุณนะครับได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือสินค้า Increase Magic Hair ครับถัดไปครับ นะครับคอนเซปต์ของเรานะครับอ่ะขอขออนุญาตกลับไปนิดนึงนะครับคอนเซปต์ของเราคืออะไรนะครับอ่ะขอกลับไปนิดนึงครับปิดผมบางสร้างผมใหม่ไว้ใจ Increase Magic Hair ครับนี่คือคอนเซปต์หรือว่าสโลแกนของสินค้าเรานะครับก็คือว่าปิดผมบางสร้างผมใหม่ไว้ใจ Increase Magic Hair และมันจะไว้ใจได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ ครับอ่ะ นะครับสินค้าของเรานะครับหนึ่งขวดนะครับบรรจุภัณฑ์นะครับจะมีปริมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับสินค้าตัวนี้นะครับจะบำรุงนะครับให้เกิดรากผมใหม่นะครับแล้วก็ปกปิดผมบางผมขาวได้อย่างมั่นใจเลยนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับเพราะว่าวันนี้ครับสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตรงนี้จะสามารถใช้ได้ สี่สิบถึงหกสิบ ครั้งครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสินค้าทั่วไปนะครับอาจจะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าครึ่งเดือนก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยครับมีปริมาณขวดที่ใหญ่มากๆนะครับถ้าสังเกตนะครับเนี่ยขวดนึงเนี่ยใหญ่แบบ ใหญ่กว่ามือผมครับไม่สามารถกำมันได้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับอัดแน่นๆเอาเต็มๆนะครับเอาไปให้ใช้หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเลยครับต่อการฉีดวันละหนึ่งครั้งครับ ถัดไปครับ วันนี้นะครับนอกจากสินค้านะครับโอเคหนึ่งร้อย ห้า มิลลิลิตร เรายังมีสินค้านะครับเป็นสี black กับสี brown นะครับวันนี้ทุกคนครับวันนี้ในสินค้าตรงนี้นะครับเรามีสองสีสำหรับคนที่ผมดำนะครับอย่างผู้ชายผมดำเนี่ยเรามี black ให้สำหรับผู้หญิงที่โกกผมจัดๆเลยสีแดงๆเลยนะครับเรามีสี brown ให้คุณได้ใช้มันด้วยนะครับแล้ววันนี้แต่ว่าผู้หญิงที่โกกผมแต่ตอเริ่มดำแล้วผมแนะนำให้ใช้สีดำนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้สี brown สี brown คือคนที่โกกผมแบบออกไปทางแดงเลยหรือว่าจัดๆเลยอันนั้นนะครับใช้ใช้ใช้แดงจะเหมาะมากเพราะงั้นนะครับก่อนที่จะเลือกใช้ตัวนี้นะครับให้ดูด้วยว่าผมของเรานะครับเป็นสีไหนนะครับโอเค ถัดไปครับเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผมบางต้องบอกก่อนนะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผมบาง และเห็นโฆษณาต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณลองถามตัวเองดูว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาผมบาง และคุณเห็นโฆษณาต่อจากนี้ เห็นวิดีโอต่อจากนี้ คุณจะซื้อหรือไม่คุณเจอสินค้าแบบนี้ในอินเทอร์เน็ตและคุณเป็นคนมีปัญหาเรื่องหัวล้านผมบางคุณจะซื้อหรือไม่กับเซรั่มบำรุงผม นวัตกรรม แรก ของประเทศไทยก็เป็นไปได้ และถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชม วี ที อาร์ ที่ถามตัวเองว่าถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อไหมไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่คือวิดีโอที่เรากำลังจะเปิดให้คุณดูว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณจะซื้อไหมครับไปชมกันเลยครับ ขอตัดสลับสวิตช์นิดนึงนะครับไปที่ วี ที อาร์ นิดนึงนะครับโอเค โอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับที่เราจะทำการจัดจำหน่ายนะครับ ก็คือว่าปิดผมบางนะครับ อย่างมั่นใจนะครับ ไว้ใจ Increase Magic Hair นะครับ ทุกคนครับ วันนี้เราลองดูนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผมบางหรือว่าหัวล้านนะครับ เซรั่มเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับสินค้าของเราเนี่ยครับ นอกจากเป็นเซรั่มบำรุงผมที่ในระยะยาวนะครับ จะทำให้รากผมของคุณนะครับ มีโอกาสงอกขึ้นมาได้หรือว่าแข็งแรงขึ้นได้ด้วยนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องรอคอย เพราะลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ อยากใช้แต่ขี้เกียจรอคอยใจร้อนนะครับ แต่ว่า ของเราครับตัว Increase Magic Hair ตัวนี้นะครับ จะทำให้ผมของคุณนะครับ ดูหนาภายในการฉีดครั้งแรกเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกว่าวันนี้ครับนี่คือสิ่งที่เราคิดค้นแล้วก็เราตั้งใจทำตรงนี้ขึ้นมาครับ วันนี้นะครับสินค้าเรานะครับต้องบอกเลยว่าแตกต่างจากการในท้องตลาดยังไงบ้างนะครับ สินค้าของเรานะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิกหรือว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ เราไม่ใช้สีจากสารเคมี และในนี้นะครับมีวิตามินมีบำรุงผมนะครับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดสินค้ากันนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นธรรมชาติได้ยังไงบ้าง และผมกล้าบอกเลยครับว่าสินค้าตัวนี้ไม่อันตรายและเป็นธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือสิ่งที่ผมกล้าบอกทุกคนเลยครับว่าเรามีอย.ถูกต้องแล้วด้วยนะครับ ทีนี้หลายคนนะครับถามว่าเอ้ยวิดีโอเมื่อกี้ที่เรา